สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์ channel นะจ๊ะ อาการบ่ค่อยดี คือสิเป็นไข้พี่น้องเฮ็ดงานตากฝนซุมื้อ มื้อนี้ก็เลยหยุด หยุดงาน มันไปฟันป่าอ้อยอะจ้ะถางหญ้าป่าอ้อย ฝนตกเฮ็ดงานตากฝนแล้วก็เลิกมาก็ไปหาแนวอยากแนวกินนำแหน่คือสิไข้ มื้อนี้ก็หยุดหยุดก็สิบ่ได้อยู่ซื่อดอกอยู่บ่ได้คนเคยเฮ็ดเคยไปเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้ไร่หน่อไม้คาย เพื่อได้มาต้ม ห่อข้าวไปเฮ็ดงานนำหมู่เพิ่น มื้อนี้ก็พร้อมใจกันหยุดเนาะจ้ะบ่แม่นว่าหยุดผู้เดียวเด้ผู้อื่นเพิ่นก็มีธุระสิไปคือกัน ป่าอ้อยก็ยังอีกหลายมื้ออยู่ทำหญ้าอ้อย เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้ไร่เพื่อได้ต้มได้แกงเนาะจ้ะไปไปลุ้นนำกันพ้อหน่อไม้หยังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้าป่าหน้านี้ก็อย่าลืมทายากันยุงเด้อเด้อพี่น้อง ยุงหลายหลาย ข้อยเองถ้าบ่ให้ทายาข้อยบ่ไปไสเด้เพราะว่ายุงมันหลาย ทายากันยุงก่อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปลุ้นหน่อไม้ไร่หน่อไม้คายว่าสิได้บ่ได้เนาะจ้ะ ไป พาเข้าป่าทายากันยุงแล้ว ถุงมือก็ลืม สิเป็นมืดๆนี่เด้อจ้ะ เอาอยู่ถึง ถุงมือก็ลืม โอ้ย บ่ถนัดเลย นี่ก่อนมันสิเป็นไงวะ สองหน่อคู่เลย อันนี้มันชัน เป็นฝั่งห้วย ตั้งกล้องบ่ได้เนาะจ้ะบ่มีหม่องตั้งกล้องขออนุญาตตัดผู้เดียวเด้อจ้า หน่อไง เสียมหักแล้วเด้อพี่น้อง ด้ามเสียมหักเลย หน่อไม้บงพี่น้อง ไปบ้านแล้วเด้อจะไปเอาเสียม เสียมต้นนั้นหัก ไปเอาอันใหม่ หน่อไม้บงกำลังอ่อนๆ กระบนกระหน่อใหญ่อยู่ เบิ่งดีๆแล้วก็บงหมักมีนุ่มนั่น นี่ อย่าชนกล้องอ่ะอย่าชนกล้องมารวย เสียวอ่ะ คุณน่ะนอนนะคุณ นอนข้างหลัง บ่เห็นตอนซับดอกเด้อพี่น้อง อยู่ข้างหลัง มันบ่มีหมองตั้งกล้องไหมจ๊ะ เดี๋ยวต้องไปเอาบงนอนนั่นก่อน แต่งหางมันไปเลย อ้าว บ่เห็นเด้อเนี่ย สองหน่อทั้งคือสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องมันนั่นนั่นไหม มันมันชันจ้ะเดี๋ยวถ้า พาพี่น้องมาฮอดบ้านเลยพี่น้อง ไปรอบแรกเอาถุงสีเหลืองไป ถุงสีเหลือง เสียมหัก มาเอาถุงสีขาว หักหน่อไม้หักใบยันเด็ดใบยะนางมาพร้อมพอได้ต้มได้แกงนี่เนาะจ้ะคลิปนี้มื้อนี้พักผ่อนบ่ได้ไปเฮ็ดงาน เลยไปหาหน่อไม้มาต้มเนาะจ้ะก็พอได้ต้มได้อยากได้กินอยู่พอบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะ ก็ฝากคลิปฝากช่องนี่เด้อจ้าพี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่ง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไนท์ channel นี่เด้อจ้า คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้สิต้มหน่อไม้พักผ่อนมื้ออื่นจะต้องไปเฮ็ดงานเนาะจ้าเฮ็ดหญ้าอ้อยอีกรับจ้างเนาะจ้า ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า